สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ มาแล้วครับ รุ่นนี้ที่หลายๆคนถามถึงและให้หามาให้ชมกันนะครับ จัดไปเลยครับสภาพสวยๆเนียนๆ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บกู้ทำอะไรแล้วครับ Honda Accord ปลาวาฬนะครับ สองจุดสี่ Auto นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ปี สองพันสี่ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ เก็บงานเช็คช่วงล่างให้ทุกระบบนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยู่ที่ปากเกร็ดนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สภาพสวยๆนะครับ รถคัดสภาพมาให้แล้วครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บกู้นะครับ เช็คให้ทุกระบบจบได้เลยครับ ไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สีเงาฉ่ำรอบคันดูดี จัดไว้ให้สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ยกเช็คระบบให้ทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างแล้วก็ห้องเครื่องครับ เนียนเนียนแห้งๆแน่นอน หาไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยสภาพสวยๆนะครับ หลายๆคนให้ความสนใจมากนะครับสำหรับปาวานนะครับ ก็คัดสภาพงามๆมาให้เลยครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จบนี้ไม่ต้องไปทำเพิ่มครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ภายในกว้างๆ แล้วก็ใหม่มากๆนะครับ สวยสมบูรณ์ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ Center Lock ดิสเบรกแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ สวยสมบูรณ์ภายในก็ใหม่มากๆนะครับ คันนี้ดูแลสภาพให้พร้อมขับพร้อมขายเลยครับ ถ้าดูรถทดลองขับท่านตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ อยู่ใกล้ให้รีบไปดูรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมี หาไว้ใช้งานรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สมาชิกในช่องให้ความสนใจและอยากให้ผมหามาให้ชม มาให้ดูมาให้เลือกนะครับ ก็ได้มาแล้วครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ แอร์เย็นช่วงล่างนิ่งเงียบ เครื่องยนต์เช็คให้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ระบบไฟระบบแอร์เช็คให้พร้อมขับแล้วครับ ถ้าใครชอบนะครับ ราคานี้ก็โทรเจรจานะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและอยากได้นะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตรวจสอบรถสภาพที่หน้าบ้านได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คัดสภาพงามๆนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ รับประกันการโอนทุกกรณีครับ โอนไม่ได้ซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินค่าตกกระจายให้ด้วยครับ อยู่ที่ปากเกร็ดนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้และช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆสมบูรณ์นะครับ เน้นโทรเจรจาคลิกลิงก์ไลน์ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ขอรูปเพิ่มนะครับ พวงมาลัย Multi-function นะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ สีขัดเคลือบไว้ให้เงาฉ่ำสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องไปขับ ไม่ต้องไปทำเองแล้วครับคันนี้ขับหล่อเลยครับ เรียกว่าไม่ต้องคัดสภาพ ไม่ต้องไปเดินเที่ยวหาให้เหนื่อยครับ ผมจัดให้เรียบร้อย เสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านได้ทันทีครับ สีเงาเลยครับ เห็นต้นไม้นี่นะครับ ไฟใส มีสปอตไลท์มาครบนะครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับว่าท่านชอบและสวยถูกใจจริงหรือไม่นะครับ เน้นโทรเจรจาเข้าไปก่อนเลยครับ รถสวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ รีบตัดสินใจรีบเช็คได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปหาศึกษาข้อมูลได้ในปาวานขับหรือ Accord ขับนะครับ ตัวนี้ จี เจ็ด นะครับ นี่ครับ ตกแต่งลายไม้มาจากโรงงานเดิมๆครับ เรียกว่ารถคันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ การันตีว่ารถพร้อมใช้ครับ ไม่ต้องเก็บทำนะครับ นี่ครับ กว้างๆนั่งสบายแน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขายพร้อมขับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ลองดูรถได้เลยครับ อยู่ที่ปากเกร็ดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีสมาชิกให้ผมช่วยเช็คหามาให้ชมให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ หาอยู่หลายวันครับ ก็เจอแล้วครับ มีสมาชิกเขาลงมาครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ หน้าหลังเดิมๆเนียนๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ไปดูรถทดลองขับท่านโดนแน่นอนนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่างามครับ เอาไว้ใช้งานกันนะครับ ทรงหรูดูดีมีระดับนะครับ ประวาน Accord นะครับ ปี สองพันสี่ สองจุดสี่ ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ สภาพเนียนๆ ห้องเครื่องเนียนๆ เช็คให้ทุกระบบนะครับ เนียนครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์พร้อมใช้จริงๆครับ ไปดูรถทดลองขับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับผมก็นำเสนอไว้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้เป็นการชี้เป้านะครับ ถ้าสมาชิกชอบถูกใจเน้นโทรเจรจาได้เลยนะครับ เนียนๆงามๆนะครับ ขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เน้นโทรเจรจาเลยนะครับ